บัตรเครดิต บิ๊กซี เวิลด์ มาสเตอร์การ์ด รับส่วนลด 7% ทันทีที่ช้อปปิ้ง ผ่าน บิ๊กซี ออนไลน์นะครับ แล้วก็รับส่วนลด 5% นะครับ ทันทีจากการใช้จ่ายผ่านบัตรณห้าง บิ๊กซี ทุกสาขาหรือแม้กระทั่งมินิบิ๊กซี บิ๊กซีเอ็กต้าต่างๆนะครับ บัตรเครดิตอีกหนึ่งบัตรที่ผมจะมาแนะนำในซีรีส์บัตรเครดิต ในวันนี้นะครับ คือบัตรเครดิต บิ๊กซี เวิลด์ มาสเตอร์การ์ด นะครับ อย่างที่บอกกันว่า เดี๋ยวนี้ บิ๊กซี อ่ะเขามีหลายสาขาทั้ง บิ๊กซี ขนาดใหญ่ แล้วก็มินิบิ๊กซี บิ๊กซีเอ็กต้าต่างๆนะครับ และคนเราอ่ะต้องเข้าไปใช้จ่ายใน บิ๊กซี อยู่แล้วเนาะ ซื้อของปลีกบ้างนะครับ หรือซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วแต่นะ หลายท่านไป เรียกว่าซื้อของใน บิ๊กซี อยู่แล้วนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าซื้อของแล้วมันได้ส่วนลดอ่ะ และลด 5% เลยนะครับ เอาแบบพื้นฐานก่อนลด 5% ยังไม่รวมช้อปปิ้งออนไลน์อีกนะ ลด 7% ดีกว่าหรือเปล่านะครับ ดีกว่าหรือเปล่า ด้วยสิทธิประโยชน์นี้เองทำให้ผมเนี่ยไปสมัครใช้ด้วยตัวเอง และลองใช้ด้วย เพราะผมเนี่ย เข้าบิ๊กซีบ่อย แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ๆมินิบิ๊กซี เวลาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปซื้อในบิ๊กซี แล้วก็มันลดด้วยนะ เอาง่ายๆว่าซื้อหลักร้อยก็ลดหลักสิบ ก็มีส่วนลดนะครับ และมันจะ ดีขนาดไหนอะถ้าเรายิ่งซื้อเยอะๆ และไอ้ส่วนลดนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมาการเหมือนเป็นการลดค่าใช้จ่ายของเราไปด้วยนะครับ เราดูสิทธิประโยชน์หลักของบัตรตัวนี้กันนะ อ๋อก่อนที่เข้าถึงสิทธิประโยชน์หลักนะครับ เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บัตรเครดิตมีทั้งข้อดีนะครับ และถ้าใช้ ไม่ถูกต้องหรือไม่มีวินัยทางการเงินที่เพียงพอ ไม่ว่าบัตรชนิดไหน คุณไปรูด มันก็จะทำให้เกิดหนี้สิน เหมือนกันถ้าคุณจ่ายไม่ตรงเวลานะครับ หรือจ่ายไม่ครบนะหรือจ่ายไม่ตรงเงื่อนไขของมัน เพราะนั้นดูดีๆนะครับ บัตรทุกชนิด เรามาดูสิทธิประโยชน์ของบัตร ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ รับส่วนลดสูงสุด 7% ทันทีที่ Big C เมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรที่ Big C Shopping Online นะครับ และรับส่วนลด 5% ทันทีจากยอดใช้จ่ายผ่านบัตรที่ห้าง Big C Super Center Big C Extra Big C Market Mini Big C Food Place Big C Depot นะและร้านขายยาเพียวทุกสาขานะครับ เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการต้องไปดูด้วยนะ สินค้าบางอย่างมันไม่ร่วมรายการในส่วนลดนะครับ คือลดไม่ได้นั่นเอง จำกัดส่วนลดสูงสุดนะครับ 1,500 บาทต่อบัตรต่อเดือนเท่านั้นเลย เท่านั้นนะครับซึ่งคุ้ม เราซื้อต่อเดือนเราคงไม่ได้ซื้อจนถึงขั้นมีส่วนลด เป็น 1,500 กว่าบาทหรอกนะครับแต่บางคนซื้อเป็นของใหญ่ๆหลักหมื่นก็คืออาจจะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อเครื่องซื้อโซน IT นะครับที่ ราคาแพงนะซื้อทีวีอย่างเงี้ยนะครับ เอานะ โดยรวม ลดสูงสุด 1,500 บาทต่อบัตรต่อเดือนก็ถือว่าดี เมื่อมียอดใช้จ่ายเต็มจำนวนสินค้าที่ร่วมรายการและรวมยอดชำระเต็มจำนวนสินค้าในแผนก เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยบัตรเครดิต Big C World Mastercard นะครับพร้อมสแกน Big Point QR Code ด้านหลังบัตรนะครับเฉพาะรับสินค้าที่สาขาและชำระ สินค้าผ่านเว็บไซต์ Big C Shopping Online นะครับ Payment Gateway เท่านั้นกรณีชำระเงินปลายทางกับพนักงานส่งสินค้าไม่สามารถใช้ส่วนลดนี้ได้นะเพราะนั้นดูเงื่อนไขดีๆนะครับ รับเพิ่มคะแนนสะสมนะครับ AEON Happy Point สูงสุด 2,000 คะแนนนะครับยอดใช้จ่ายทุกๆ 20 บาทผ่านบัตรเครดิต Big C World Mastercard นะครับรับ 1 คะแนนสะสม AEON Happy Point นะครับทุกช่องทางการใช้จ่ายพิเศษรับเพิ่มคะแนนสะสม AEON Happy Point นะสูงสุด 2,000 คะแนนต่อบัตรต่อรอบนะเมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรในหมวดหมู่ประเภทร้านอาหารโรงแรมช้อปปิ้งออนไลน์และเมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับตามที่บริษัทได้กำหนดไว้นะครับไปดูเงื่อนไข กันเอาเองและ AEON Happy Point คูณ 3 เมื่อมียอดใช้จ่ายสะสมต่อเดือนตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปคะแนนพิเศษสูงสุด 500 คะแนนต่อบัตรต่อรอบบัญชี รับ AEON Happy Point คูณ 5 เมื่อมียอดใช้จ่ายสะสมต่อเดือนตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปคะแนนพิเศษสูงสุด 2,000 คะแนนต่อบัตรต่อรอบนะครับ นี่คือตารางนะครับยอดค่าใช้จ่ายแล้วก็ เป็น Happy Point คูณนะครับคูณ 2 คูณ 4นะครับคะแนนสูงสุดเท่าไหร่ คะแนน AEON Happy Point สามารถใช้แลกรับส่วนโค้ดส่วนลดที่ Big C ได้ที่ AEON ไทย Mobile นะครับแอปพลิเคชัน 1,000 คะแนนแลกรับส่วนลดมูลค่า 100 บาท บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการให้คะแนนและคำนวณยอดใช้จ่ายเพื่อร่วมรายการส่งเสริมการขายทุกกรณีสำหรับรายการใช้จ่ายผ่าน บัตรเครดิตนะครับ AEON ทุกประเภทในหมวดหมู่กองทุนรวมทุกรายการและประกันชีวิต ประกันภัยนะครับตามระบบภายใต้โค้ดนี้นะครับ แบ่งชำระผ่าน AEON Happy Plan นะครับนานสูงสุด 10 เดือนจะดีกว่าไหมนะครับถ้าคุณสามารถแบ่งผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนโดยอัตราดอกเบี้ย 0% นะครับก็เท่ากับว่าคุณไม่เสียอัตราดอกเบี้ยเลย นะครับ แต่ไอแคมเปญพวกนี้นะครับไอพวกสิทธิประโยชน์ในการแบ่งชำระเนี่ย ต้องมีวินัยจริงๆ นะครับไม่งั้นคุณจะไปรูดไอ้ 0% 0% รวมต่อเดือนคุณต้องจ่ายเยอะขึ้น นะครับมันก็จะกลายเป็น หนี้สินพลุงพลังนะครับ เพราะนั้นต้องมีวินัย อย่างยิ่งยวดเลยนะ 0% นาน 10 เดือนตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับต่อ sales slip 0% นาน 6 เดือนตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปต่อ sales slip แผนประกันอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางบ้างล่ะรับสิทธิประกันอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางเมื่อชำระ ค่าเดินทางผ่านบัตรเครดิต Big C World Mastercard รับความคุ้มครอง ครอบคลุมผู้ร่วมเดินทางทั้งคู่สมรสและบุตรอายุไม่เกิน 23 ปีวงเงินสูงสุด 31 ล้านบาทต่อเหตุการณ์สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่คู่มือบัตรสมาชิกได้ แล้วมาดูสิทธิประโยชน์จาก Big Point กันบ้าง Big Point สะสมได้ทุกบาทนะครับเมื่อช้อปปิ้งผ่าน Big C Center Big C Extra Big C Market Mini Big C Big C Food Place Big C Depot ร้านเพียวร้านยาเพียวนะครับทุกสาขาและ Big C Shopping ออนไลน์พร้อมรับส่วนลดพิเศษจากร้านค้าชั้นนำเพียงแสดงใบเสร็จ Big C ที่มีหมายเลข Big Point นะครับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม bigcard.bigc.co.th นะครับ การยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับ เมื่อมีการใช้จ่ายนะครับบัตรเครดิตเกิดขึ้นใน Big C Big C Super Center นะครับ Big C Extra Big C Market Mini Big C Big C Food Brand Big C Depot ร้านยาเพียวทุกสาขาและ Big C Shopping ออนไลน์อย่างน้อยๆแค่รายการเดียว ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นการยกเว้นค่าธรรมเนียมนะ ครับบัตรนี้ออกโดยบริษัท AEON ธนสินไทยแลนด์เพราะนั้นเงื่อนไขต่างๆให้ศึกษาดูที่ AEON เท่านั้น การรับส่วนลดนะครับ ที่ Big C เงื่อนไขการรับส่วนลด 7% นะครับ ของค่าสินค้าที่ร่วมรายการที่ Big C Shopping ออนไลน์และส่วนลด 5% ของสินค้าที่ร่วมรายการ Big C Super Center ต่างๆที่ผมพูดมานะ นี่นะครับเป็นส่วนลด ชำระปลายทางเนี่ยนะครับไม่ได้ส่วนลดอะไรทั้งสิ้นนะไม่สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ กรณีชำระค่าสินค้าที่ห้างบิ๊กซีผู้ถือบัตรเครดิตบิ๊กซีเวิลด์นะครับต้องชำระสินค้าที่ร่วมรายการด้วยบัตรบิ๊กซีเวิลด์มาสเตอร์การ์ดพร้อมสแกน Big Point QR Code ด้านหลัง บัตรเดียวกันเท่านั้นนะครับ จำกัดสูงสุดนะครับอย่างที่บอก 1,500 บาทต่อบัตรต่อใบเป็นส่วนลดสูงสุดนะครับ บัตรเสริมลดเพิ่มนะครับจาก 1,000 จากบัตรหลักสูงสุด 1,500 บาทต่อบัตรต่อเดือนนะครับจำกัด 1 บัตรเสริมต่อ 1 บัตรหลัก รายการส่วนลดจะคำนวณจากยอดใช้จ่ายยอด เต็มนะครับและรวมยอดชำระเต็มจำนวนสินค้าภายในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโดยยอดใช้จ่ายคำนวณหลังจากหักคูปองส่วนลดหรือบัตรกำนัลนะครับสินค้าที่ไม่ร่วมรายการได้แก่รายการประเภทบุหรี่แอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับนมผงดัดแปลงทั่วไปหรือสูตรต่อเนื่องสำหรับทารกและเด็กเล็กนะครับบัตรกำนัลบัตรหรือรหัสเติมเงินการชำระเงินตามใบแจ้งหนี้ การจองตั๋วออนไลน์นะครับค่ามัดจำร้านแว่นตาหรือร้านค้าภายในพลาซ่าศูนย์อาหารการซื้อเหมานะครับการชำระผ่าน Samsung Pay ธุรกรรมสินเชื่อเงินกู้เช่าซื้อหรือผ่อนชำระทุกประเภทและสินค้าอื่นๆตามกำหนด นะครับไม่สามารถลดได้ ยอดใช้จ่ายที่มีการคืนสินค้าหรือยกเลิกผู้ถือบัตรจะได้รับเงินคืนด้วยนะครับคำนวณหลังจากหักส่วนลดแล้วเท่านั้น 6 บัตรบริษัทสงวนสิทธิ์ในการคืนส่วนลด คืนสิทธิ์ส่วนลดนะกรณีคืนสินค้าและหรือยกเลิกภายในเดือนที่ใช้จ่ายเท่านั้น เงื่อนไขส่วนลดค่าสินค้าเป็นไปตามที่บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนกำหนด ส่วนลดเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้ถือบัตรไม่สามารถโอนเปลี่ยนแลกเป็นเงินสดหรือสิทธิ์อื่นๆของบริการได้นะครับ นะอันนี้เหมือนคุยไปแล้วเนาะ คุณสมบัติผู้สมัครกันบ้างนะครับง่ายๆเลยอายุ 20 ปีบริบูรณ์แต่ฐานเงินเดือนเนี่ยต้องสูงนิดหนึ่งนะครับ 30,000 บาทต่อเดือนนะครับขึ้นไปอายุการทำงาน 4 เดือนขึ้นไปนะแล้วก็มีหมายเลขติดต่อกลับนะที่อยู่ ปัจจุบันหรือที่ทำงานในเขตพื้นที่บริการของ AEON เอกสารการสมัครนะครับดัง หน้าจอนี้นะ ค่าธรรมเนียมอย่างที่บอกว่าค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนี่ยฟรีแต่ค่าธรรมเนียมรายปีมี 1,000 บาทแต่เงื่อนไขมันแค่ไป ช้อปปิ้งอ่ะไปซื้อสินค้าในบิ๊กซีปุ๊บแล้วก็รูดผ่านบัตรนะครับก็เป็นอันฟรีค่าธรรมเนียมในปีถัดไปนะครับคือเขาออกมาเนี่ยเขาไม่ได้กะเก็บค่าธรรมเนียมหรอกเขาออกมาเพื่อกระตุ้นนะครับให้คุณไปซื้อในสินค้าที่บิ๊กซี ของเขานั่นเอง นะเพราะฉะนั้น เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดหรอกเขาเน้น การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากกว่านะครับ นะอัตราดอกเบี้ยนะไปดูอัตราดอกเบี้ยด้วย สมัครก็เดี๋ยวนี้ง่ายๆนะครับขั้นตอนสมัครทางอินเทอร์เน็ตออกกรอกแบบฟอร์มรอรับการติดต่อจากเจ้าที่นำส่งใบสมัครนะครับได้รับ เอกสารตรวจสอบเอกสารนะครับแล้วก็รับบัตร AEON ไปเลย นะพิเศษสุดนะครับ ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 65 ถึง 30 มิถุนายน 65 นะครับสมัครออนไลน์วันนี้ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับและ ปีแรกนะและรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 3,000 บาทนั่นเองนะครับไป ส่วนเครดิตเงิน คืนสูงสุดเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขตรงที่ มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรครบ 10,000 บาทภายใน 60 วันนับจากวันอนุมัติบัตรนะครับดูเงื่อนไขดีๆด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะอดสิทธิ์ได้รับ Big C E คูปองสูงสุด 3,000 บาท นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบัตรเครดิต ทุกใบนะครับทุกประเภท ไม่ว่ามีสรรพคุณใดๆก็ตามถ้าคุณใช้ไม่ดี นะครับคุณ ใช้จ่ายอย่างไม่รู้คุณค่านะครับ หรือไม่มีวินัยทางการเงินที่เพียงพอ บัตรทุกใบสร้างหนี้สินให้กับคุณตั้งแต่วันที่คุณรูดนะครับไม่ว่ารูดอะไรก็แล้วแต่ และหนี้สินนั้น มันจะสร้างภาระให้กับคุณด้วย ถ้าคุณขาดวินัยแต่สำหรับคนที่มีวินัยทางการเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับ อย่างมีระบบระเบียบแบบแผนที่วางไว้นะครับ รู้ว่าอันไหนควรสร้างหนี้ อันไหนที่สร้างหนี้แล้วมันเกิดประโยชน์กับเขานะครับเพราะเมื่อคุณใช้บัตรเครดิตเนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละบัตรมันมีสิทธิประโยชน์รูดปุ๊บแล้วได้ส่วนลด 5% แล้ว จากที่จ่ายเงินปกตินะครับคุณมีวินัยคุณรู้แล้วว่า โอเคจากที่เราจ่ายเงินแบบปกติไม่ได้รับส่วนลดอะไรเราย้ายมาดำเนินการผ่านบัตรเครดิต ดันได้ส่วนลดช่วยลดรายจ่าย และไอ้เงินที่คุณจะจ่ายนั่นแหละไปเก็บ เอาไว้นะครับเตรียมที่จะชำระหนี้ ในสิ้นเดือนที่รอบบิลมานะครับแค่นั้นแหละ วินัยง่ายๆมันก็จะสร้าง ทำให้คุณได้ประโยชน์จากบัตรเครดิตนะครับ ได้สูงสุดนั่นเอง นะฝากกันไว้นะครับเรื่องวินัยสำคัญนะเพราะไม่ใช่ว่าสมัครบัตรมั่วซั่วสมัครเป็นหลายใบสร้างหนี้สร้างสินพลวันนะครับจนทำให้ต้องใช้หนี้ใช้สินกัน หัวฟูอะทำงานหาเงินตัดหนี้ตัดสินก็ไม่พอใช้จ่ายหนักเลย ซึ่งไอ้ปัญหาหนี้สินเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นมานานนะครับสำหรับ สังคมไทยโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะที่ มีปัญหานะครับเรื่องจับจ่ายมือเติบเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้ บัตรเครดิตของง่ายนะครับของง่ายและเพราะคุณเข้าทำงานเนี่ย 15,000 บาทเนี่ย คุณก็สมัครบัตรเครดิตได้เยอะแล้วเกือบทุกธนาคารแล้ว นะครับ แล้วพอมันง่ายได้ง่ายรูดง่าย คุณก็จะจบแบบง่ายๆเพราะนั้นระมัดระวังนะครับเตือนเลยฝากเตือนนะผมจะเตือนกันทุกคลิปเนี่ยแหละ นะครับ